ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับ ดอกปทุมมาบัวสวรรค์นะครับ สยามทิวลิป หรือว่ากระเจียว บางคนก็เรียกว่ากระเจียวนะครับ สายพันธุ์นี้ชื่อว่าขาวมองบลังนะครับ เดี๋ยวขอซูมครับตั้งแต่ top view ก่อนนะครับ ครับซูมไปใกล้ๆครับ top view แล้วก็เลื่อนลงไปครับ เป็นด้านข้าง ขาวมองบังนะครับ เกสร แล้วก็ ลงมาถึงด้านล่างเลยครับ ขาวมองบังนะครับ มาดูด้านบนเลยครับ อ่า ขึ้นมาซูมด้านบนเลย ขาวมองบังนะครับ ลักษณะดอกของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวอมชมพู สีหลักก็คือเป็นสีขาว แต่ว่าจะมีสีชมพูเนี่ยครับกลีบออกสีชมพู อมชมพูนะครับ แล้วก็ปลายของเอ่อกลีบดอกเนี่ยจะมีสีเขียวอ่อนๆทุกกลีบเลยนะครับ กลีบดอกลักษณะเหมือนจะเหมือนกับคล้ายๆกับดอกบัว มาดูเกสรนะครับ เกสรจะเป็นสีม่วง แล้วก็กลีบดอกต้นโคนเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ ดอกจะอยู่ความสูงตั้งแต่โคนดอกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วถึง ห้า นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นดอกอ่าขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่ของสายพันธุ์ปทุมมานะครับผม แล้วก็กิ่งจะแข็งแรงกิ่งตรงนะครับ แข็งแรงแข็งแรง การแตกหัวพันธุ์นะครับผม จะอยู่ที่สี่ถึงเจ็ดดอกต่อหนึ่งเมล็ด ในปีแรกที่เราปลูกนะครับ ส่วนปีที่สองเนี่ยอัตราถ้าเราไม่ได้ขุดเนี่ยมันก็จะกอใหญ่ขึ้น แล้วแล้วก็ดอกก็จะมากขึ้นนะครับ ครับผม แล้วระยะห่างของการปลูกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ นิ้วถึง สิบห้า นิ้วได้นะครับ การใช้งานนะครับ การใช้งานก็หลากหลายเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีขาวอมชมพู งานมงคลก็ได้ งานสีดำก็ได้นะครับ ส่วนงานสีดำเนี่ยเวลาผมจัดพุ่มเนี่ยสายพันธุ์ขาวมองบังก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ผมใช้จัดใน โอเอซิส แล้วไปให้เจ้าภาพนะครับผม แล้วก็สามารถจำหน่ายทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะวันโกนเนี่ยก็สามารถจำหน่าย สายพันธุ์นี้ก็ถือว่าจำหน่ายได้ดีนะครับ เพราะลูกค้าเอาไปใส่ใจกัน ไปถวายพระในก่อนในวันพระนะครับ การปลูกนะครับ หัวพันธุ์ของ ปทุมมากระเจียวเนี่ย จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ วิธีการปลูก ถ้ามีระบบน้ำหรือมีน้ำลดเนี่ยครับ สามารถปลูกตั้งแต่ปลายกุมภาต้นมีนาไล่มาเลยนะครับ ปลูกแล้วก็รดน้ำแล้วก็คลุมแปลงด้วยฟางหรือวัสดุอะไรก็ได้ เป็นกอหญ้าเป็นอะไรก็ได้นะครับ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของดินนะครับ สามารถปลูกมาได้เลย มันก็จะ ดอกก็จะออกไวกว่า แล้วก็เจริญเติบโตแตกกอได้ดีกว่าที่เราปลูกแบบไม่มีระบบน้ำนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีระบบน้ำเนี่ยเราต้องรอฝน ก็หลังเมษาเนี่ยครับ มันจะเริ่มแทงหน่อออกที่หัวพันธุ์ เราจะเอาไปปลูกอตอนที่ฝนเริ่มลงเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ครับผม ลักษณะประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวซูมที่ดอกอีกทีนะครับ อันนี้คือขาวมองบลังนะครับผม กอนี้เป็น ปีแรกนะครับ มีอยู่ สามดอก สองดอกเนี่ยผมตัดไปขายละ แล้วกันนี้ดอกที่สาม เดี๋ยวก็คงจะแทงหน่อมาอีก สองสามหน่อนะครับ ถ้าดูเพราะว่าวันนี้มันก็จะกลางฝนค่อนไปทางปลายมันก็จะออกมาอีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมไม่ ตัดดอกขายละหยุดการตัดดอกแล้วครับ เพื่อพักฟื้น ต้นแม่นะครับ เพื่อจะขุดหัวพันธุ์ไปจำหน่ายนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไป ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ